JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ก่อนนะคะ 4/1หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เราถึงในหน้าที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
57แล้วครับ
57โอ้โห
ไม่58แล้วครับ
อ่ะ ในหน้า58ใช่ไหมคะ ในเรื่องของแก๊ส อันนี้ยังไม่ได้ทำหรือทำแล้วลูก หน้านี้ทำหรือยังไม่ได้ทำคะ
ยังครับ
โอเค ยังนะคะ พูดในถึงเรื่องของแก๊สนะคะ แก๊สรอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ รอบๆตัวเราเนี่ยก็จะมีแก๊สหลายๆชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สปิโตรเลียมนะคะ หรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแก๊สเหล่านี้เนี่ยก็มีประโยชน์นะคะครูเบียร์ยกตัวอย่าง แก๊สออกซิเจนช่วยในการหายใจนะคะ แก๊สปิโตรเลียมต่างๆ ก็คือแก๊สที่เราใช้ในการหุงต้ม และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ช่วยในการสังเคราะห์แสงนั่นเอง เรายังอยู่ในเรื่องของสสารนะคะ สสารมี3ชนิดก็คือของแข็งของเหลวก็แก๊ส เราเดินทางมาถึงในเรื่องของแก๊สแล้วนะคะ ของแข็งต้องการที่อยู่มีมวลรูปร่างนะคะ คงที่ ของเหลวนะคะ รูปร่างไม่คงที่ปริมาตรคงที่นะคะ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะได้นั่นเอง และเรามาดูที่แก๊สนะคะ แก๊สก็คือ สิ่งรอบๆตัวเรานะคะ ซึ่งแก๊สรอบๆตัวเราก็จะมีประโยชน์มากมายเลยด้วยเช่นเดียวกัน ให้เขียน2ข้อก่อน เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรามาดูกิจกรรมนะคะ 3.1 นะคะ แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ มวลก็คือน้ำหนักนะคะ และต้องการที่อยู่หรือไม่เดี๋ยวมีคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์จะเป็นคนอธิบายเองนะคะ เพราะว่าครูเบียร์แชร์นะคะ อีกเครื่องนึงเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์อธิบายไปด้วย ในเรื่องนี้นะคะเขาจะทดลองนะคะในเรื่องของ แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ จุดประสงค์ก็คือสังเกตและอธิบายมวลและการต้องการที่อยู่ของแก๊สนะคะอุปกรณ์ก็จะมีลูกโป่งยางรัดของ น้ำสี เครื่องชั่งแบบสามแขนนะคะแก้วน้ำใสเทปใสนะคะ หลอดดูแบบงอได้ถุงพลาสติกใส แล้วก็อ่างน้ำนะคะลำดับแรกเนี่ยเขาก็จะ มาชั่งกันก่อนว่า มวล ของอากาศมีหรือไม่ลำดับแรกเขาไปชั่งลูกโป่งกับหนังยางเปล่าๆเลยยังไม่อัดอากาศเข้าไปนะคะก็ติดสกอตเทปลงไป ปรากฏว่าลูกโป่งและหนังยางเนี่ยก็จะมีมวลนะคะเท่ากับ เขาก็เลื่อนไปนะคะ ชั่งได้แล้วมีมวลเท่ากับ 3.4 กรัมนะคะทั้งหมดเนี่ยได้ 3.4 กรัม เสร็จแล้วก็เลยเป่าอากาศเข้าไปนะคะโดยแปะก็เทปไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็เทปเนี่ยแปะไม่ให้ลูกโป่งขยับเขยื้อนนะคะในขณะการชั่ง แล้วก็เอามาชั่งเมื่อกี้ได้ 3.4 ปรากฏว่า ชั่งแล้วนะคะ มวลเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือน้ำหนักของ แก๊สที่เราอัดเข้าไปในลูกโป่งก็คือ 3.6 กรัมนั่นเองนะคะ 3.6 กรัมดังนั้นเราก็เลยบอกได้ว่านะคะอากาศเนี่ยมีมวล 0.2 กรัมในการทดลองนี้ก็บอกได้แล้วนะคะว่ามีนะคะมีมวลอากาศมีมวล ลำดับที่2นะคะ กิจกรรมที่2ว่านะอากาศเนี่ยต้องการที่อยู่ไหมเขาก็เอาแก้วน้ำนะคะใส่น้ำแล้วก็คว่ำลงไปค่ะ คว่ำลงไปห้ามให้มีอากาศเลยนะคว่ำให้เต็มแก้วเลย นะคะมันก็จะเป็นสูญญากาศคำว่าสูญญากาศก็คือไม่มีอากาศ จากนั้นเนี่ยก็เป่านะคะอากาศเข้าไป ลองเป่าเข้าไปนะคะ ปรากฏว่านะคะ อากาศที่ปล่อยเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปแทนที่ค่ะนักเรียนไปแทนที่ของน้ำนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยต้องการที่อยู่นะคะเขาไปแทนที่ของน้ำของแก้วนะคะทำให้น้ำเนี่ยลดลงนะคะจากเดิมและข้างในนะคะตรงก้นแก้วเนี่ยก็จะเป็นอากาศ ซึ่งสรุปได้ว่าอากาศมีมวลและต้องการที่อยู่นะคะ อากาศมีมวลและต้องการที่อยู่ แก๊สก็ต้องมีมวลและต้องการที่อยู่เหมือนกัน นะคะจากกิจกรรมนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะเราจะตอบคำถาม ในแบบฝึกหัดของเรา ในแบบฝึกหัดของเรานะคะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 59 สังเกตและอธิบายนะคะเกี่ยวกับมวลของแก๊ส สังเกตนะคะและอธิบายเกี่ยวกับมวลของแก๊สซึ่งนะคะ มวลของอากาศนะคะชั่งได้ 4.6 กรัม นะคะวิธีการชั่งมวลก็คือมีการชั่งลูกโป่งแล้วก็ยางรัดของ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เป่าลูกโป่งค่ะแล้วก็รัดด้วยยางรัดของแล้วก็ติดด้วยกระเทปนะคะแล้วก็มีการคำนวณหาค่าของอากาศที่ได้นั่นเอง นะคะมาหน้าถัดไป กิจกรรมนี้นะคะทำเพื่อสังเกตและอธิบายนะคะเกี่ยวกับการต้องการที่อยู่ของแก๊สนะคะ เราจะมาวาดรูปกันก่อนไปทานข้าว เราจะทำถึงแค่หน้านี้นะคะ วาดรูปเขียนอธิบายการคาดคะเนนะคะเมื่อบีบอากาศเข้าไปนะคะในแก้วน้ำที่บรรจุน้ำจนเต็ม วาดรูปกัน อากาศนะคะมีตัวย่อ O2 นะคะ อากาศมีตัวย่อ O2 ตรงนี้เราก็เขียนว่า น้ำนะคะ อากาศเข้าไปแทนที่น้ำนะคะ ข้างบนน่าจะเขียนเสร็จแล้วนะ อากาศนะคะจะเข้าไปแทนที่น้ำ ออกซิเจนนะคะ มีสูตร O แล้วก็ห้อย2นะคะ อันนี้ก็คืออากาศ เต็มไปหมดเลยนะคะ จะเข้าไปแทนที่นะคะ ในส่วนของแก้วน้ำ 6 5 2 8 ฟ้าคอ 5 อันนี้เอาไป 95 บาท ของ L นะ L นะคะ 955 105 ขายยาวกันนิกาไซส์ L 105 ค่ะ ก่อน 1,000 เราจะใช้ค่ะ โอเคค่ะ สุนัขการแปดตา1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ผ้าคอค่ะ ผ้าคอเป็นเดรสนะคะ เป็นชุดเดรสนะคะ เนื้อเดรส 8 เมตรนะคะ ผ้าคอ ตัวนี้เอาไป100 เดียว แดงที่สุดค่ะยาค่ะรับยาวไหมคะสลับกันนะคะ แดงยาวนะคะ 100 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นิ้วออกได้ไหมคะ เดรสยาวสีขาวค่ะ 80 บาท ยาวขาว 80 ตัวนี้ยาวประมาณ 50 บาท ตัวนี้เอาไป 65 บาท 45 นะคะ แล้วค่ะ มี 8 มีเป็นตัวผู้ตัวเมีย ก่อนไปทานข้าววันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในหน้า 60 ให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ แล้วเจอกันวันจันทร์นะคะ เราให้นักเรียนไปพักผ่อนนะคะ ไปทานข้าวให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรนะลูก สวัสดีค่ะ แคปยัง แคปยัง มีใครไม่ทันไหม อ๋อโอเค